วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว เส้นทางชีวิตเจ้าพ่อเกมโชว์ ปัญญา นิรันดร์กุล จากเด็กนอนห้องแถว สู่เศรษฐีพันล้าน หากจะเอ่ยชื่อพิธีกรเกมโชว์ที่มากความสามารถ และอยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน ชื่อของปัญญา นิรันดร์กุล ต้องอยู่ในอันดับต้นๆที่ผู้คนนึกถึง กับลีลาเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครในรายการแฟนพันธุ์แท้ โดยการยืนตรงพลางห่อปาก แล้วกางนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ออกไปข้างหน้า จากนั้นค้างท่าเอาไว้หลายวินาที ก่อนจะพูดว่า ถูกต้องนะครับ ด้วยเสียงอันดังลั่น พร้อมทั้งลากเสียงกันยาวนาน รวมไปถึงรายการปริศนาฟ้าแลบ ที่ใช้ท่าชูนิ้วชี้ขึ้นฟ้า แล้วพูดว่าปริศนาฟ้าแลบ ประวัติของปัญญา นิรันดร์กุล เขาเกิดวันที่ 24 มีนาคม ปี 2497 ปัจจุบันอายุ 67 ปี แต่เริ่มเดิมทีชื่อเปียงแซ่อึ้ง ในครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีน มีชื่อเล่นว่าตุ๊กตา ทางบ้านมีอาชีพค้าขาย เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ตึกแถวมาตั้งแต่เด็ก เสน่ห์ของเด็กชายตุ๊กตาก็คือ เป็นคนพูดเก่งมาก ยิ้มตลอด รื่นเริงแจ่มใส หลังจากเข้าเรียนได้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลกิตตินิรันดร์กุล เป็นนามสกุลของญาติ เพราะพ่อแม่อยากให้ลูกใช้นามสกุลไทย ชื่อเล่นก็เช่นเดียวกัน จากคำว่าตุ๊กตาเหลือแค่ตาคำเดียว เด็กชายตาเริ่มเข้าเรียนครั้งแรก ที่โรงเรียนธรรมลงวิทย์ หลังจบมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 ได้ไปสอบเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมอุดม แต่ปรากฏว่าสอบไม่ติด ต้องมาเรียนที่โรงเรียนนนทรีวิทยา หลังเรียนจบมัธยมปลาย ก็ได้สอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัย เขาเลือกมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์คณะสถาปัตย์จุฬา แต่เมื่อผลออกมาปรากฏว่าสอบไม่ติด ทำเอาเจ้าตัวผิดหวังเสียหลักไปไม่ถูกอยู่พักหนึ่ง แต่เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาด โดยไม่ยอมเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยอื่น และได้เตรียมพร้อมเพื่อสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยในปีต่อไป โดยได้ขอเงินจากทางบ้านไปเรียนพิเศษในราคา 600 บาท ซึ่งสมัยนั้นถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก จนถึงวันสอบเอนทรานซ์ครั้งใหม่ ความพยายามของเขาก็เป็นผลสำเร็จ เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์คณะสถาปัตย์จนได้ ด้วยความเป็นคนช่างพูด ช่างเจรจาตั้งแต่เด็ก ทำให้เขามีกิจกรรมในมหาวิทยาลัยหลายอย่าง ทั้งเล่นละครกับคณะ แปลอักษร เชียร์ลีดเดอร์ โฆษก และสตาฟเชียร์ เรียกว่าเป็นคอกิจกรรมตัวยง และได้มีโอกาสแสดงละครของคณะเรื่องสามก๊ก โดยรับบทเป็นจูล่ง ในการแสดงครั้งนั้น มีผู้จัดละครไทยทีวีสีช่อง3ได้มาชมการแสดงด้วย และเห็นถึงลีลาการแสดงของเขาแล้วชื่นชม จึงได้ทาบทามปัญญากิตตินิรันดร์กุลมาแสดงละครโทรทัศน์ เป็นละครพื้นบ้านเรื่องศรีธนญชัย รับบทเป็นศรีธนญชัย การเข้าวงการครั้งแรก ชื่อและนามสกุล ได้ถูกตัดทอนนามสกุลหรือเพียงปัญญานิรันดร์กุล ผลงานการแสดงละครเรื่องแรกได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ผู้คนต่างเรียกเขาว่าพระศรีกันทั่วบ้านทั่วเมืองในสมัยนั้น เพราะการแสดงที่เข้าถึงบทบาทของเขา ในเวลาต่อมา กลุ่มเพื่อนสถาปัตย์นำโดยเหล่าซูโม่ทั้งหลาย อย่างซูโม่โคกซูโม่กิกซูโม่ตุ๋ย ได้ไปเสนอเสี่ยเจียงสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐ เพื่อทำหนังเรื่องสืบยัดไส้ โดยมีไพโรจน์สังวลีบุตรเป็นพระเอก เมื่อเสี่ยเจียงอนุมัติให้ทำ เหล่าซูโม่จึงเอาเพื่อนในคณะสถาปัตย์มาแสดง โดยเอาปัญญามาร่วมเล่นด้วย เส้นทางชีวิตในวงการบันเทิงของเขาเริ่มต้นณจุดนี้ ผลงานละครเรื่องแรกศรีธนญชัย กับภาพยนตร์เรื่องสืบยัดไส้ เป็นเหมือนใบเบิกทางให้ปัญญานิรันดร์กุล ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว หลังจากนั้นปัญญาก็ได้เล่นละครขบวนการคนใช้ทางช่อง3เป็นละครตลก โดยบทบาทของเขา เป็นสไตล์เดียวกับศรีธนญชัย คือกะล่อนสนุกสนาน แถมได้นักแสดงดาวเด่นหลายคน ทำให้ละครขบวนการคนใช้ ถือเป็นละครยอดนิยมอีกเรื่องในปีนั้น ปัญญาเป็นคนประหยัด รู้จักใช้เงินมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่ใช่คนขี้เหนียว เขาพร้อมใช้เงินในแต่ละครั้งแต่ต้องให้คุ้มค่าของเงิน อย่างเช่นการไปเที่ยวไปกินอาหารกับเพื่อนๆเขาจะไม่เสียดายเงิน เพราะสิ่งที่ได้กลับมา คือมิตรภาพที่ดีในวันข้างหน้า ซึ่งแน่นอนว่า เพื่อนๆสถาปัตย์ของเขา คบกันมาอย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะกลุ่มซูโม่ ปี 2524 ท่านมุย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ได้ทาบทามให้เขามาเล่นหนังในเรื่องถ้าเธอยังมีรัก ท่านมุยเป็นคนที่เขาชื่นชอบในผลงานอย่างมาก เมื่อมีโอกาส จึงได้แสดงอย่างเต็มความสามารถ แถมบทที่ได้รับเล่นก็ฉีกแนว โดยรับบทชีวิตเต็มๆแต่น่าเสียดาย หนังเรื่องดังกล่าวกลับไม่ทำเงิน ปี 2525 เขาได้มาเล่นละครเรื่อง จดหมายจากเมืองไทยทางช่อง 7 เป็นอีกเรื่องที่เขารับบทตลกอีกครั้ง ปี 2526 เขาได้รับการติดต่อจากณรงค์วิมานรัตน์ ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องหนูเป็นสาวแล้ว รับบทเป็นกุ๊กกิ๊ก แสดงร่วมกับสรพงษ์ชาตรีกับมลฤดียมาภัย ทางด้านละครโทรทัศน์มีเรื่องคุณยายกายสิทธิ์ทางช่อง 3 ปีที่รุ่งเรืองที่สุดของเขา คือปี 2527 เพราะได้ก้าวสู่การเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เป็นครั้งแรก และนับตั้งแต่นั้นมา ปัญญาก็เริ่มก้าวสู่การเป็นพิธีกรระดับแถวหน้า ก่อนจะกลายเป็นเศรษฐีพันล้านในเวลาต่อมา โดยเริ่มแรก บรรดากลุ่มเพื่อนสถาปัตย์ที่เคยทำหนังเรื่องสืบยัดไส้ ก็คือกลุ่มฉายาซูโม่ทั้งหลาย ได้ชักชวนให้ปัญญามาร่วมจัดรายการโทรทัศน์ โดยกลุ่มซูโม่ทั้งหลาย ได้เดินทางขอเวลา สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 9 อสมท ทำรายการตลกรูปแบบใหม่ สไตล์วัยรุ่นยุคนั้น ชื่อรายการเพชฌฆาตความเครียด โดยแต่ละคนแบ่งกันดูแลในแต่ละช่วงรายการ ปัญญาหรือตอนนั้นคือซูโม่ตา ดูแลช่วงรายการภาษาไทยคำละวัน เป็นรายการล้อเลียนรายการภาษาไทยวันละคำของอาจารย์กาญจนานาคสกุล รายการเพชฌฆาตความเครียด ถือเป็นรายการตลกรูปแบบใหม่ ที่ไม่เหมือนรายการตลกทั่วไป ทำให้รายการนี้ ได้รับความนิยมจากคนดูอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นในยุคนั้น จนเหล่าซูโม่ถูกขนานนามให้เป็นตลกปัญญาชน แล้วความสำเร็จตรงนี้เอง ที่ได้ไปเข้าตาคุณราวัณชูพินิจ ผู้บริหารบริษัท JSL ผู้ผลิตรายการทางสถานีโทรทัศน์ ซึ่งตอนนั้นทำรายการพลิกล็อกอยู่ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 5 สนามเป้า และเป็นรายการที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ปี 2525 โดยมีไตรภพลิมประพัฒน์ วาสนาสิทธิเวช และดีดอกมะดันเป็นพิธีกร คุณราวัณได้เห็นการนำเสนอรายการ ที่ผสมผสานอารมณ์ขันไปในตัว ทำให้ช่วงเวลา ที่ปัญญาทำสนุกสนานมาก คุณราวัณจึงทาบทามปัญญา มาจัดรายการพลิกล็อกแทนไตรภพที่จะย้ายไปทำรายการใหม่ เพื่อจะได้เพิ่มรสชาติในรายการพลิกล็อกให้น่าชื่นชมมากยิ่งขึ้น เมื่อปัญญาตอบตกลง จึงได้เป็นพิธีกรในรายการพลิกล็อกคู่กับนักแสดงตลกรุ่นพี่อย่างดีดองมาดัน โดยมีรัชนูบุญชูดวงเป็นพิธีกรหญิงร่วมดำเนินรายการ มีการเพิ่มเติมชื่อรายการเป็นคู่หูพลิกล็อก นอกจากรายการโทรทัศน์แล้ว ปัญญายังมีหนังแสดงอีก7เรื่อง คือไอ้ถึกทหารกิน กองพันทหารกิน ลูกหนี้ทีเด็ด ข้ามากับดวง ผู้การเรือเร่ ตะลุมบอล และลูกสาวป้าเชม ส่วนละครมีแค่เรื่องเดียว คือนายแพทย์สนุกสนาน ผลความสำเร็จในการเป็นพิธีกรรายการพลิกล็อก ทำให้คุณราวัณผลักดันปัญญาเต็มที่ โดยเพิ่มรายการให้ปัญญาเป็นพิธีกรอีกรายการ รายการเพชฌฆาตความเครียด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 9 อสมท ได้เพียงปีเดียว ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นรายการยุติการขยับเหงือก ปัญญานิรันดร์กุลก็ยังร่วมงานกับเพื่อนๆเหมือนเดิม ปี 2528 ปัญญาได้รับมอบหมายจากบริษัท JSL ให้มาเป็นพิธีกรในรายการ Concert Contest อีกรายการ ในช่วงนั้น ปัญญาได้เป็นพนักงานประจำของบริษัท JSL เต็มตัว ทางด้านความรัก ปัญญามีคนรักอยู่แล้ว ชื่อวาสนา แต่เขายังไม่รีบแต่งงาน เพราะตั้งใจจะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน เขาเร่งทำงานอย่างหนัก รับงานแสดงหนังถึง10 เรื่อง ได้แก่รักพลิกล็อก เจ้าสาวมาลีสอน ลูกทุ่งฮอลิเดย์ ข่าวหน้าหนึ่ง เกมมหาโชค ผู้พันเรือพ่วง กระชุ่มกระชวย ผมรักคุณนะ รักด้วยชีวิต ในการรับงานแสดงหนังครั้งนี้ ปรากฏว่าเกิดปัญหาหนังบางเรื่องจ่ายเช็คเด้ง ทำให้ปัญญาเบื่อหน่ายกับงานการแสดงหนัง ถึงกับเอ่ยปากเลิกรับงานแสดงหนัง ยกเว้นงานรับเชิญหรือกับผู้สร้างที่เชื่อใจกันเท่านั้น เขาหันมารับงานแสดงละครโทรทัศน์เป็นหลัก อาทิเรื่องเทวดาตกสวรรค์ หนุ่มทิพย์ เลขานินทานาย ดาวเรืองเป็นต้น เป็นช่วงที่เขารับงานละครโทรทัศน์มากที่สุด รายได้หลักส่วนใหญ่จึงมาจากละครเป็นหลัก จนเขาสามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเองจนได้ แล้วไม่นาน ปัญญาก็ได้แต่งงานกับคนที่รัก คือวาสนา ที่เฝ้ารอและเป็นกำลังใจให้เขามาตลอด ระหว่างอยู่กับ JSL ได้เก็บเกี่ยวการทำงานทุกรูปแบบไว้ เพื่อที่อนาคตจะมีบริษัทเป็นของตัวเอง แบบเดียวกับ JSL ปัญญาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ แต่ที่สนิทที่สุดตอนนั้น คือไตรภพลิมประพัฒน์ไปเที่ยวไปกินด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง เพราะทำงานบริษัทเดียวกัน นอกจากไตรภพแล้ว ยังมีกลุ่มเพื่อนสถาปัตย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เช่นกลุ่มซูโม่และเพื่อนรุ่นน้องวงเฉลียง โดยเฉพาะกับประภาสชนสลานนท์ผู้ก่อตั้งวงเฉลียง สถาปัตย์รุ่นน้อง ผู้มีความคิดความอ่านเป็นเลิศ เป็นทั้งนักเขียนนักคิดที่ไม่เหมือนใคร แม้จะเป็นรุ่นน้อง แต่ปัญญาก็ให้ความสนิทสนมเป็นพิเศษ เพราะชื่นชอบในความคิดความอ่านของประภาส ปี 2532 เป็นปีที่ต้องจดจำ เพราะเป็นปีที่เกิดบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์รายใหม่ ที่ชื่อว่าบริษัท Workpoint Entertainment ซึ่งผู้ก่อตั้งบริษัทก็คือปัญญานิรันดร์กุล ที่ได้ลาออกจากบริษัท JSL มาร่วมกับเพื่อนรุ่นน้องในคณะสถาปัตย์เดียวกัน คือประภาสชนสลานนท์รายการแรกที่ผลิตออกมา คือรายการเวทีทอง อีกปีต่อมาก็ผลิตรายการชิงร้อยชิงล้านสำหรับรายการชิงร้อยชิงล้าน เริ่มแรกของรายการจะเป็นรายการเกมโชว์ ในรายการจะมีการแสดงตลกเพียงไม่กี่นาที โดยมีหม่ำจกมก หนูคลองเตย และเอ็ดดี้ผีน่ารัก เป็นตลกประจำรายการ ก่อนจะมาเปลี่ยนรูปแบบเป็นละครตลก โดยมีหม่ำจกมกเป็นตัวหลัก และที่ได้รับความนิยมสูงสุดเมื่อเกิดแก๊งสามช่า ที่มีหม่ำจ๊กมก เท่งเถิดเทิง และโหน่งชาชาชา มาร่วมแสดงด้วยกัน หลังปี 2541 เป็นต้นมา Workpoint ได้เพิ่มรายการออกมาหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นเกมแก้จน แฟนพันธุ์แท้ เกมทศกัณฐ์ ปี 2547 ปัญญาได้เอาบริษัท Workpoint เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ กลายเป็นบริษัทมหาชน วันที่ 24 เมษายน ปี 2551 ได้มีพิธีเปิดอาคารสำนักงานและสตูดิโอ บนเนื้อที่กว่า 25 ไร่ ตั้งอยู่ในซอยเลียบคลองเปรมประชากร ตำบลบางพูน อำเภอเมืองปทุมธานี โดยมีมูลค่ากว่า 400 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นสตูดิโอถ่ายทำรายการโทรทัศน์และละครโทรทัศน์ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้รับความนิยมอย่างสูงจากประชาชน โดยได้รับรางวัลต่างๆมากมายจากทุกสถาบันในประเทศไทย รวมทั้งรางวัลในระดับนานาชาติ ทั้งในประเทศสิงคโปร์และประเทศสหรัฐอเมริกา จากนั้นขยายมาสู่ ธุรกิจโทรทัศน์ดาวเทียม ในชื่อ Workpoint TV ต่อมาได้ร่วมประมูล ช่องทีวีดิจิตอลความชัดมาตรฐาน SD และได้รับใบอนุญาตออกอากาศ โดยใช้ชื่อช่อง Workpoint ออกอากาศอย่างเป็นทางการ วันที่ 25 เมษายน ปี 2557 หลังจากออกอากาศ เรตติ้งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลพบว่า ช่อง Workpoint ออกอากาศได้เพียง 6 เดือน เรตติ้งพุ่งขึ้นเป็นอันดับ 3 ของประเทศ นับรวมทั้งช่องดิจิตอลทีวีและช่องแอนะล็อก และเป็นอันดับหนึ่งของทีวีดิจิตอล และนับตั้งแต่นั้นมา Workpoint ก็ออกรายการใหม่ๆหลายรายการ จนปัญญาได้ฉายาจากสื่อมวลชนให้เป็นเจ้าพ่อเกมโชว์ ปัจจุบันนี้ เขาค่อยๆลดบทบาทพิธีกรลงเรื่อยๆ โดยให้พิธีกรรุ่นใหม่ไฟแรง มาดำเนินรายการแทน ปัญญานิรันดร์กุลกลายเป็นนักธุรกิจที่มีมูลค่าหลักพันล้าน เป็นตัวอย่างคนสู้ชีวิตอีกคน ที่ประสบความสำเร็จ เพราะความขยันขันแข็ง อดทน และเอาจริงเอาจังกับงานมาโดยตลอด ปัจจุบันเขามีบ้านพักอยู่ภายในหมู่บ้านเมืองเอกย่านรังสิต ใกล้กับ Workpoint Studio โดยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวและลูกๆหลานๆนับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย สำหรับเด็กจากห้องแถว ที่ไม่เป็นโล้เป็นพาย ที่สามารถถีบตัวเองให้กลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ไม่ใช่เพราะดวงหรือโชค แต่มันมาจากความขยัน บวกกับความที่รู้จักใช้เงิน ทำให้คนที่ถูกเรียกว่าตากลับกลายมาเป็นเสี่ยตา และเป็นบุคคลสำคัญ ในวงการบันเทิงไทยคนหนึ่ง ที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุด พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ